ทางคปภคปคบอกว่าจะยืนอยู่ในส่วนของผู้บริโภค แต่ว่าในแง่ของบริษัทประกันภัยเขาก็บอกว่าฐานะทางการเงินเขาก็เริ่มไปไม่ไหวแล้ว มีคนเคลมค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ ฉะนั้นเองเนี่ยก็อยากจะให้มีการยกเลิกกรมธรรม์เหล่านี้ ปัญหานี้ไม่รู้ทางออกจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราถอดบทเรียนกันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับอาจารย์ทอมมี่พิเชฐนะคะ เจียรมณีทวีสิน นักวิชาการอิสระ แล้วก็อดีตนายกสมาคมนักคณิตศาสตร์ประกันภัย แล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Actuarial Business Solution ABS จำกัด อาจารย์พิเชฐอยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์พิเชฐถามก่อนนะคะ นักคณิตศาสตร์ประกันภัยนี่ต้องทำอะไรยังไงบ้างคะ
ครับปกติก็จะเป็นคนดูแลความเสี่ยงออกแบบประกันแล้วก็ทำความแน่นอนเนี่ยครับให้บริษัทประกัน เข้าใจถึงตัวความเสี่ยงหลักๆก็เหมือนวิศวกรการเงินนะครับ
อืมวิศวกรการเงินคราวนี้อาจารย์การที่คิดเอ่อเรียกว่าแคมเปญต่างๆออกมาในเรื่องของประกันเนี่ยนั่นแสดงว่าได้มีการคิดแล้วว่าประกันต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะมาให้บริการใน
อืม อืม
เอ่อความคุ้มทุนของบริษัทได้ใช่ไหมครับ
ครับผมจริงๆหน้าที่หลักของนักคณิตศาสตร์ประกันภัยอีกอย่างหนึ่งก็คล้ายๆกับวิศวโยธาเวลาจะสร้างตึกนะครับก่อนสร้างตึก
อ่าอ๋อครับครับเพราะฉะนั้นสร้างไปแล้วเนี่ยจู่ๆจะมาบอกว่า
ก็ต้อง เดี๋ยว จะเป็นรับรองต้องสร้าง
ขอยกเลิกสัญญาจะไม่ไม่รับผิดชอบแล้วแบบนี้เนี่ยก็คงจะไม่ได้นะอาจารย์
เอ่อในมุมนี้เนี่ยผมมองว่ามันต้องแบ่งเป็นสองอย่าง นะครับอย่างแรกก็คงจะเป็นเรื่องของในตัวสัญญาว่าเขียนไว้ยังไงบ้างเพราะว่าในเรื่องตัวสัญญามันเป็นเรื่องของการตกลงระหว่างคนซื้อกับคนขายนะครับกับอีก
ครับ
อืม
เรื่องหนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องความคาดหวังของคนซื้อหรือว่าความเข้าใจตรงกันตรงจุดจุดนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งมากกว่าครับ
อืมอาจารย์คะ
อืม
แต่ว่าในในในเวลาบริษัทประกันภัยเวลาเขาจะดีไซน์แพ็กเกจออกมาเนี่ย อันนี้ถามเป็นความรู้เขาจะต้องมีหลักการยังไงเขาประเมินยังไงเหรอคะ
ครับหลักการง่ายๆครับคือว่าถ้าสมมติว่าเรามีตัวของสถิติที่บอกว่าสถิติเนี่ยมันควรจะเป็นเท่าไหร่บ้างนะครับแล้วเรารู้ว่าจะต้องจ่ายออกไปเมื่อไหร่และก็เท่าไหร่ วันนี้ก็จะกำหนดราคาได้เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เราพูดว่าอนาคตต้องจ่ายเท่าไหร่แล้วเราแม่นยำว่าเราก็จะจ่ายเมื่อไหร่ ทีเนี้ยเราก็มั่นใจแล้วว่าสิ่งที่ขายเนี่ยก็คือจะไม่ขาดทุน
อืม
ตัวอย่างง่ายๆมันก็จะมีอยู่สองสามอย่างลอตเตอรี่เองสลากออมสินเองหลักพวกนี้ใช้หลักการเดียวกันนะครับ
ค่ะ อืม
คือแต่ไม่ได้บอกว่าการซื้อลอตเตอรี่ก็ก็เหมือนการซื้อประกันนะครับการซื้อลอตเตอรี่มันซื้อความลุ้นแต่เวลาซื้อประกันเนี่ยมันซื้อความคุ้มครอง แต่วิธีคำนวณเนี่ยมันมาจากหลักการเดียวกัน และยิ่งถ้ามีสถิติจำนวนเยอะๆมากเท่าไหร่มันยิ่งแม่นยำเท่านั้นอย่างสมมติเราซื้อลอตเตอรี่อยู่แค่สองสามใบ เวลาจะถูกเลขท้ายสองตัวแต่ละครั้งก็อาจจะไม่ง่าย แต่ถ้าเราซื้อสลากออมสินที่หนึ่งเป็นพันใบ
ค่ะ
โอกาสถูกเนี่ยทุกครั้งมันก็จะมีค่าเฉลี่ยที่อยู่ตรงกลางมากขึ้น นะครับหลักการประมาณนี้ครับ
อืมแต่ทีนี้เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเราใช้หลักการตรงนี้ในการที่จะดีไซน์เอ่อเบี้ยประกันแล้วก็ประกันภัยแต่ละชนิดออกมาแต่ว่าทีนี้เนี่ยบบางบริษัทประกันภัยก็ดูเหมือนจะคาดไม่ถึงนะคะว่าเดินมาถึงจุดนี้ได้ยังไงอาจารย์มองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในขนาดนี้เนี่ย ความผิดพลาดของบริษัทประกันภัยหรือช่องโหว่อยู่ตรงไหนทำไมถึงประเมินความเสี่ยงผิดพลาดแล้วก็จะยกเลิกกรมธรรม์แบบเหมาเข่งแบบนี้ค่ะ
เนาะครับผม อาจารย์คงไม่ได้วิจารณ์เรื่องของการยกเลิกนะครับแต่จะขอบอกหลักการทางวิชาการเพราะว่า ในมุมของนักวิชาการอิสระแล้วก็ตั้งแต่สองปีที่แล้วที่มีประกันเจอจ่ายจบเนี่ยออกมาเนี่ยเคยวิเคราะห์เป็นมุมมองเป็นแบบนี้นะครับก็คือว่าในส่วนของเรื่องของโรคระบาดแล้วก็โควิดนี่เองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราเก็บสถิติมาได้แค่แบบ สองสาม เดือนตอนช่วงแรกเลยนะครับที่มีประกันตัวนี้ออกมา
อืม
ข้อที่หนึ่งก็คือว่ามันเป็นโรคที่เกิดขึ้นทุกๆสิบปีหรือทุกทุกร้อยปี มันต้องมองตรงนี้ให้ออกก่อนข้อที่หนึ่งเพราะฉะนั้นช่วงแรกอะทุกคนจะคิดว่ามันเป็นโรคระบาดที่เกิดขึ้นทุกๆสิบปีเหมือนโรคซาร์เหมือนไข้หวัดนกเหมือนอีโบลาอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือข้อที่หนึ่ง พอมันมีการยกระดับ ดับเบิลยู เอช โอ ยกระดับความเสี่ยงเนี่ยออกมาจากว่าเป็นโรคระบาดที่เกิดจากทุกๆสิบปีเป็นทุกๆร้อยปีขึ้นมาละ อันเนี้ยมันเริ่มมีความเสี่ยงมากขึ้นสิ่งที่สองเนี่ยนะครับ ที่เห็นก็คือในเรื่องของวิวัฒนาการของไวรัสวิวัฒนาการของวัคซีนวิวัฒนาการของยาพวกนี้
ค่ะ
dynamic ตลอด นะครับประกอบกับการจัดการของมนุษย์ก็คือเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์จำนวนเตียงบุคลากรแล้วก็นโยบายรัฐบาลในการล็อกดาวน์
อืม
แม้แต่ล็อกดาวน์เองเนี่ยก็ต้องมานั่งคิดว่าจะล็อกดาวน์กี่ครั้งเพราะว่าล็อกดาวน์ครั้งที่หนึ่งจะมีประสิทธิภาพมากกว่าล็อกดาวน์ครั้งที่สอง
ค่ะ
และล็อกดาวน์ครั้งที่สองจะมีประสิทธิภาพมากกว่าล็อกดาวน์ครั้งที่สามมันเหมือนมันดื้อยาเรื่อยๆ
อืม
ถ้าเราโดนกักตัวใช่ไหมฮะโดนสั่งล็อกดาวน์ไปครั้งที่สามครั้งที่สี่มันก็จะไม่ค่อยมีใครให้ความร่วมมือมากเท่ากับครั้งที่หนึ่ง เกิดขึ้นทุกประเทศครับเรื่องแบบนี้พวกแบบนี้มันเป็นปัจจัยและเป็นสมการทั้งหมดเลยซึ่ง control ได้ยากมากในข้อที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เคยคอมเมนต์ไปเนี่ยก็คือว่าหลายประเทศสมมติเราจะเอาสถิติแค่ไม่กี่เดือนเราก็บอกว่ามาจากความคุ้มครองยาวๆคำว่ายาวเนี่ยก็คือหนึ่งปีถือว่ายาวแล้ว
ครับ
ค่ะ
กับสถานการณ์โควิดที่ต้องดูเป็นรายวัน มันไม่เหมือนประกันรถยนต์ที่ปกติแล้วคือดูแบบทั้งปีก็ได้นะครับ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาเพราะว่าก็จะเห็นในต่างประเทศ อย่างประเทศญี่ปุ่นเวลาออกตัวของเจอจ่ายจบจะไม่คล้ายๆแบบในบ้านเรานะครับ
ค่ะ
แต่ก็ออกทุกๆสามเดือน คือคุ้มครองสามเดือนฮะเหมือนประกันท่องเที่ยวประกันแค่สามเดือนจบสามเดือนแล้วว่ากันอีกที
อ๋อ
อืม
อ๋อหมายความว่าตอนนี้เนี่ยลักษณะการการทำประกันแบบเจอจ่ายจบเนี่ยไม่ใช่แค่ประเทศไทยมีญี่ปุ่นญี่ปุ่นเขาก็ทำแต่ว่าเขาทำคุ้มครองแค่สามเดือนแต่ของเราเนี่ยระยะเวลาหนึ่งปี ระยะไม่เท่ากันใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่หนึ่งปีสำหรับของเจอจ่ายจบถือว่ายาว
ยาว
ถูกไหมครับ
เออ
ถือว่ายาวกับสถานการณ์ทุกวันก็เปลี่ยนไปได้สถานการณ์ที่มองว่า
ค่ะ ค่ะ
วิวัฒนาการของไวรัสถ้ามันเปลี่ยนทุกสามเดือน
อืม
แต่ว่าการทำประเมินไปอนาคตมันประเมินไกลกว่าสามเดือนไม่ไหว
อืม
อืม
ครับอ๋อครับ
ก็อันนี้อาจจะเป็นอ่ะ
ครับอาจารย์ คราวนี้ในเรื่องของ
อ่า
อ่าที่มีการยื่นศาลเพื่อให้เพิกถอนเรื่องการวินิจฉัยเกี่ยวกับการ อ่าไม่รับผิดชอบเนี่ยนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีมติใดๆออกมาเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์มองว่าเรื่องของเงื่อนไขในสัญญาแต่ละกรมธรรม์เนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมครับในการที่จะ ศาลจะพิจารณาว่าจะให้ดำเนินการยังไงต่อไปใช่ไหม
อ่าใช่ครับผมคง อาจจะไม่ได้มีความรู้ทางด้านกฎหมายมากแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในมุมของคนที่ดีไซน์
ครับ
product นะครับมันก็จะมีเรื่องของการบริหารความคาดหวังของผู้บริโภคด้วยอยู่ในมุมหนึ่งนะครับแต่ว่าในอีกมุมหนึ่งก็คือในส่วนของความเข้าใจจากผู้บริโภคนะครับคือต้องแยกกับความเข้าใจกับความพอใจให้ออกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าครับ
นี่คือคือคือความเข้าใจก็ก็คงต้องมีเป็นเรื่องนึงที่เป็นพื้นฐานก่อนที่จะสร้างความพอใจได้ ผมมองภาพ
อืม
นี้นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของเรื่องตัวของว่าจะยกเลิกไม่ยกเลิกจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ในตัวของข้อความซึ่งจริงผมก็เห็นใจทั้งฝั่งของผู้บริโภคเพราะผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ซื้อประกันเจอจ่ายจบกัน
อ๋อครับครับ
ค่ะ
อาจารย์มันมีคำหนึ่งนะที่บาง
ครับผมเพราะว่าคนซื้อมาเขาก็อยากจะได้ครับ
ครับคืออาจจะตีความค่อนข้างยากและผมก็อาจจะตีความไม่เป็นด้วยคือเขาบอกว่าเรื่องของสัญญาที่ไม่เป็นธรรมซึ่งมันแล้วแต่ว่าจะพิจารณาว่าถ้าเกิดมันไม่เป็นธรรมจริงๆเนี่ยคนที่ร้องนี่ก็อาจจะได้รับการพิจารณาเรื่องนี้อาจารย์มองยังไงบ้างครับ
ครับ
ค่ะ
อืมเรื่องเรื่องนี้คงเป็นเรื่องที่มองยากครับแล้วมันก็เป็น
อืม
ทั้งสองสองฝั่งที่คงจะต้องมีทางออกนะครับว่าทางออกว่าจะเป็นยังไงบ้างผมก็คงจะต้องมองกันต่อไปนะครับรวมถึงบริบท
อืม
ทั้งหมดด้วยแต่ผมว่า
ค่ะ
ครับ
มองไปมากมากไปกว่านั้นนะครับคือจุดหนึ่งเนี่ย ที่ที่ที่ผมคงไม่ได้ไปนั่งดูว่าสัญญายกเลิกหรือไม่ยกเลิกนะครับ ผมมองภาพอยู่เป็นภาพรวมที่เป็นทั้ง ecosystem หรือรวมทั้งระบบมากขึ้นตรงที่ว่าถ้าในมุมหนึ่ง ในในส่วนที่ มันหาจุดลงรอยหรือว่าต่อกันยากตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
มัน มีโอกาสทำให้สมมตินะฮะระบบทั้งระบบไม่ได้รับความน่าเชื่อถืออันนี้ก็เรื่องหนึ่งนะครับระบบประกันทั้งระบบ
ค่ะ
ในมุมกลับกันคือถ้าระบบประกันเนี่ยเริ่มมีบริษัทที่ล้มละลายแล้วเริ่มล้มเป็นโดมิโน
อืม
นะครับคนที่เหลืออย่างเงี้ยครับที่เหมือนกับไม่รู้อิโหน่อีเหน่หรือไม่ได้เคลมประกันอย่างเงี้ยครับรวมถึงเบี้ยประกันในอนาคตมันก็จะมีสิทธิ์นำมาตีกลับมาที่มันก็แพงขึ้น
อืม
นี่คือผมก็
อืม
แตะแตะเรื่องที่ว่าเป็นภาพรวมนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในภาพรวมสิ่งที่ที่ผมเห็นว่าน่ากลัวไปกว่านั้นเนี่ยในในสถานการณ์ตอนนี้เลยก็คือเรื่องของคนที่เจาะจงไปติดโควิด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่องที่เป็นคำถามกลับมาว่า
อืม
ประกันเจอจ่ายจบ ส่งเสริมให้ คน มีโอกาสไปติดติดไอตัวของโควิด
อ่า
มากขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ
อาจจะไม่ได้เจาะจงนะครับแต่อาจจะแค่ประมาทหรืออาจจะแค่ทำให้ตัวเองไปอยู่ในจุดเสี่ยงหรือไปเที่ยวโดยไม่ระวังตัวก็เพราะว่าคิดว่า
ค่ะ
มีความคุ้มครองที่สูงที่สามารถจะได้กำไรจากจุดนั้นได้
อืม
ซึ่งในจุดนี้พูดถึงหลักการประกันเนี่ยมันผิดหลักการประกันนะครับ
อืม
ค่ะ
มันเหมือนกับว่าเราซื้อรถยนต์มาคันหนึ่งตอนแรกเนี่ยมูลค่ามันหนึ่งล้านบาท ทุนประกันอ่ะอาจจะอยู่แค่แปดแสน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะระวังรถเราเพราะว่าสุดท้ายเราก็จะเคลมได้สูงสุดแค่แปดแสน
ค่ะ
ที่หลักการประกันคือไม่สามารถจะไปกำไรได้จากตัวทุนประกันมันเอง
อืม
แต่ถ้าผ่านไปสมมติว่าผ่านไปหนึ่งปีราคารถยนต์ตกมาเร็วมากตกลงมามากเร็วกว่าที่คิดจากหนึ่งล้านลงมาเหลือแค่หกแสนบาทลงมาเร็วนะครับ
ค่ะ
แต่ทุนประกันเนี่ยถ้าสมมติรถเสียได้แปดแสนถามว่าณจุดนั้นถ้าทุนประกันยังเท่าเดิมอยู่ที่แปดแสน แต่ ไอตัว ของ ตัวมูลค่ารถเหลือแค่หกแสน
อืม
เวลาที่อดอยากจริงๆหรือว่าในกลุ่มคนบางคนจริงๆก็อาจจะคิดว่าทุบรถตัวเองดีกว่า รถตัวเองมูลค่าหกแสนไปได้เงินแปดแสนมาไปซื้อรถคันใหม่ก็ยังไหว
อืม
อันนี้ผิดหลักการประกัน
ค่ะ
ครับผมอยากจะพูดให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าหนึ่งในจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าบริษัทประกันก็คาดไม่ถึงก็คือเรื่องของไอ้จุดจุดนี้ครับว่า
คนจงใจติดโควิด
ตัว ใช่ถูกต้องครับเพราะว่าในส่วนของความรุนแรงของโรคมันลดลงเร็วกว่าที่คาดไว้เช่นกัน
อืม อืม อาจารย์ เท่าที่อาจารย์พูดมา
แต่ก่อนติดโควิดหนึ่งแสนก็ไม่คุ้มแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยติดแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าแค่ไอคอแขกแค่สองสามวัน
<chuckles>
ก็มองว่าเออมันก็คุ้มเห็นไหมฮะอันนี้ก็อีกจุดหนึ่งที่ผมว่าเป็นสมมติฐานที่สำคัญมากๆและมันจะกลายเป็นกลไกที่ไปทำให้อ่าแบบทั้งระดับประเทศชาติเนี่ยคือมีคนติดโควิดกันมากขึ้นไปบล็อกเตียงบล็อกบุคลากรทางการแพทย์และไอ้คนที่อยากติดก็อาจจะไปติดเกิดพฤติกรรมเลียนแบบพวกนี้ผมมองว่ามันเป็นเหมือนปฏิกิริยาลูกโซ่ครับที่มันจะทวีคูณไปทอดๆแล้วมัน
อ่า อืม อืม ค่ะ
บางทีเป็นสิ่งที่บางคนมองไม่เห็นในจุดนี้และเป็นจุดที่ผมก็เชื่อว่าบริษัทประกัน
อืม
นะครับหรือคนที่ดูแลความเสี่ยงอ่ะกลัวตรงจุดนี้มากที่สุด คือถ้าเคลมแล้วติดหรืออะไรเงี้ยก็ว่ากันไปตามกติกา
อืม
แต่ไอ้ส่วนที่ไปอยู่จุดนี้มันเป็นเงินที่ไหลออกจากระบบโดยไม่จำเป็นเพราะว่าประกันมันคือการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
แต่คนที่ไม่ได้ทุกข์จริงๆแต่ไปดึงเงินออกมาจากระบบ มันจะทำให้คนที่ต้องการจะเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขจริงๆเนี่ยเจ็บตัวตามไปด้วย
อืม อืม ค่อนข้างที่จะกังวลตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็อีก อีกแง่มุมหนึ่งเนี่ย ใน ในแง่ของบริษัทประกันเอง เขา เขาบอกว่าถ้าปล่อยให้ปัญหาลุกลามไปเนี่ย บริษัทใน ในส่วนของประกันภัยอาจจะ จะ จะ อาจจะมีปัญหากระทบทั้งระบบด้วย อย่างนี้เนี่ย ในแง่ของผู้บริโภคบางคนที่เขาไม่ได้จงใจติดโควิดจริงๆ แต่ว่าไปติด มีโอกาสเสี่ยงไปติดโควิดจริงๆมันมันสองด้านนะคะอาจารย์สุดท้ายอาจารย์ถ้ามองเรื่องของทางออกจะเป็นยังไงอาจารย์พอจะมีทิศทางไหมคะ <laughs>
ก็ขอขอขอพูดตามตามหลักการนะครับว่าเอ่อถ้าเรากลับย้อนถอยกายเอ่อถอยหลังมาก้าวหนึ่งนะครับเราจะเห็นว่าประกันเนี่ยมันคือการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขแล้วมันก็คือเอาเงินจากทุกคนเนี่ยมากองรวมกัน
ค่ะ
แล้วก็มีเจ้าภาพตรงกลาง
ค่ะ
ภาพในในจุดเนี้ยมันก็กลายเป็นบริษัทประกัน เงินคนที่กองมาก็กองมาตามความสามารถหรือกำลังของแต่ละคนใช่ไหมครับทุนประกันก็ได้ของแต่ละคน
ค่ะ
ครับถ้าเราอยู่บนความสุจริตคือว่าทุกคนก็คือในหลักการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขมันก็คำนวณตามตามเนื้อผ้ามันโอเคถ้าสมมติคำนวณ มีการที่ประเมินหรือว่าบางบริษัทมองภาพในแง่ดีจนเกินไปแล้วก็คำนวณจนเก็บเบี้ยได้ไม่ได้ตรงตามในสิ่งที่จะชดเชยกับไอ้สิ่งที่จะต้องจ่ายเคลมไปอันนั้นเป็นเรื่องนะครับแต่แต่ว่าในส่วนที่จุดหนึ่งคือถ้าทางออก
ค่ะ
ผมผมก็มองภาพนะครับว่าจัดการสิ่งที่รั่วออกจากระบบโดยไม่จำเป็นข้อที่หนึ่งก่อนนั่นก็คือ
อืม
คำถามว่า ประกันเจอแต่จบผมเคยพูดเมื่อสองปีที่แล้วนะครับว่ามันจะมีคำหนึ่งที่เรากลัวมากก็คือเรื่องของ over insure เป็นธุรกิจนะครับ
ค่ะ
over insure คือทุนประกันสูงเกินจำเป็นไหม
ค่ะ
อันนี้ข้อที่หนึ่งนะครับการที่ทุนประกันสูงเกินความจำเป็นกับคนคนหนึ่งมันก็เหมือนว่าเรามีรถคันหนึ่งแค่แปดแสนแต่ว่าทุนคุ้มครองเวลารถเสียเราได้ล้านหนึ่ง
อืม
และถ้าสมมติว่าเรารถมีมูลค่าแปดแสนแล้วนึกภาพตามว่าถ้าทุนประกันได้สองล้าน ถ้าคิดว่ายังไม่พอถ้าทุนประกันคือสิบล้าน แล้วรถเรามูลค่าแค่แปดแสน
ค่ะ
จุดหนึ่งอ่ะมันจะจูงใจให้พฤติกรรมของคนเนี่ยเปลี่ยนไปถูกไหมครับ
อ่า
แล้วแต่แล้วแต่คนที่มองภาพว่าแบบตัวเองขัดสนเท่าไหร่สมมติทุนประกันที่ได้มันเท่ากับประมาณสิบเท่าของเงินเดือน
อืม
อ่ะกับการที่อ่าไปเอ่อติดโควิดหรือไม่ได้ไปเจาะจงติดแต่ว่าไปแค่ประมาทอันนี้เนี่ยเรื่องหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องของการที่มองภาพในเรื่องค่อยๆแบบอ่าบริษัทประกันถ้าอยากรับผิดชอบอ่ะให้มีอ่าสภาพคล่องมีการผ่อนจ่ายหรืออะไรอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งที่ก็ได้ยินบ่อยๆก็คงจะเป็นเรื่องของการตรวจสอบเคลมเนี่ยนะครับ
อืม
หลายๆครั้งบางทีเราจะเห็นว่าทางผู้บริโภคนะครับก็ เหมือนกับจะกลัวว่าเอ๊ะจะไม่ได้เงินก็คือจะต้องขอขอไป ว่าเอ๊ะทำไมยื่นไปแล้ว กี่วันกี่วันยังไม่ได้เลยอย่างเงี้ยมัน
ค่ะ
แบงค์นะครับ
ค่ะ
ธุรกิจประกันมันจะไม่เหมือนกับธนาคารตรงที่ว่า ถ้าเรามีบัญชีไงเงินสด เราจะไปถอนเราไปยื่นปุ๊บเราจะได้ทันที
อืม ค่ะ
แต่ธุรกิจประกันบางทีจะต้องใช้เวลาในเรื่องของการตรวจสอบเนี่ยครับ
อืม
คือถ้าเขามีเวลาตรวจสอบมากขึ้นนะครับ
อืมอืม
มันก็จะสกรีนคนที่ต้องการทุจริตเคลม
อืม
หรือว่าเคลมจะไม่จำเป็นอย่างเงี้ยได้มากยิ่งขึ้นอันนี้ผมเชื่อนะครับว่าถ้าถ้าสังคมให้เวลาอันนี้ผมพูดถึงในมุมของผู้บริโภคเหมือนกันให้กับเวลาเขาจ่ายจ่ายเคลมนะครับแต่ในมุมหนึ่งบริษัทประกันก็ต้องสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคเหมือนกัน
อืม ค่ะ ว่าจะได้เงินจริง
โอ้แต่ ใช่ว่าว่าผู้บริโภคต้องได้เงินจริงๆผมมองภาพจุดนี้แต่ว่าต่างฝ่ายต่างแบบเห็นและเข้าใจผมมองภาพนี้นะครับ
ๆอ่า ค่ะ
อ่าแต่ว่าทางออกจะเป็นยังไงเนี่ยผมว่าต้องหยิบเครื่องมือทางการเงินแล้วก็ที่เราบอกครับสรุปว่าในส่วนที่มันรั่วโดยไม่จำเป็นเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่อยู่ใต้ภูเขาน้ำแข็งนะครับบางคนจะคิดว่าก็ทุจริตเคลมมีแค่ไม่กี่คน
อืม ค่ะ
คนหนึ่งไม่เท่าไหร่
ค่ะ
เป็นเรื่องพฤติกรรมที่เลียนแบบมันอยู่ใต้ภูเขาน้ำแข็งที่ว่าภูเขาน้ำแข็งเราเห็นแค่ยอด
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงอ่ะมันต่ำลงมาเป็นสิบสิบเท่าแล้วไม่มีใครเห็นแล้วก็พิสูจน์กันไม่ได้แต่นึกภาพว่าถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดที่ญี่ปุ่น
ค่ะ อ่า
คนที่ไปเจาะจงติดโควิดผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าไงคงโดนสังคมให้ควานท้องไปแล้วมั้งครับ
อืมได้
เราก็ติดตลกนะครับแต่แต่ที่ผมเห็นในสังคมไทยคือพอเราเห็นคนคนหนึ่งที่สมมติว่าจะไปเจาะจงติดโควิด
ค่ะ อืม
โอเคถึงแม้จะไม่เห็นในสื่อโซเชียลหรือไม่ได้เห็นในสื่ออื่นๆ
ค่ะ
ครับแต่แต่ผมเชื่อว่าแบบเราอาจจะต้องแบบคุยให้ทราบนะครับเพราะให้เข้าใจตรงกันว่ามันไม่ใช่แค่คนคนเดียวนะ
ค่ะ
สมมติว่าเขาได้ไปแสนหนึ่งจากกรมธรรม์เนื่องจากเจาะจงมาติดโควิดเราไม่มีใครรู้
อืม ค่ะ
ว่าเขาเองก็รู้แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นว่ามันจะเกิดพฤติกรรมเลียนแบบข้างบ้านอาจจะรู้ทั้งครอบครัวอาจจะรู้ญาติอาจจะรู้แล้วก็มันก็เลียนแบบกันไปแล้วก็กระจายเป็นทอดๆไปถูกว่าเขาได้แค่แสนหนึ่งไปจากบริษัทประกันแต่ว่าประเทศชาติอาจจะเสียเป็นหลายๆสิบล้านหลายๆร้อยล้านจากต่อหนึ่งคนที่เกิด
ค่ะ อ่า อืม ค่ะได้ค่ะอาจารย์
แบบนี้ อยากให้เห็นภาพรวมอย่างเงี้ยฮะทั้งระบบครับผม
ค่ะได้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ ว่าจะออกมาทางไหนยังไงเพื่อสมดุลระหว่างทั้งบริษัทประกันภัยแล้วก็ในส่วนของผู้บริโภคด้วย